แม่งเอ้ย มีมกุ้งเต้นยังไม่หมดเลย ไอตัวนี้มาต่อซะแล้ว ผมไม่เข้าใจว่ามันมาจากไหนแล้วมันมาได้ยังไงก่อน ผมเห็นเต็ม YouTube ไปหมดเลย แล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยผมแต่งไปแค่ประมาณ หกสิบ Robux เอง ถ้าใครอยากได้วาร์ปตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การแต่งตัวไว้ให้นะครับ ก่อนที่ทุกคนจะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันนะ ถ้าทุกคนชอบแนวนี้นะครับ ถ้างั้นเราไปเริ่มแกล้งคนกันเลยดีกว่า
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
มาแล้ว โอ้ย มีผึ้งด้วยแหละเฮ้ยผึ้งเดือดดาบโยรู
โอ้
ทำไมหมาหน้าตาอย่างนั้นน่ะ
ดูตอนนี้ก็ขึ้นได้
มองหน้าเลย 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 มองหน้า เฮ้ย สลับร่าง
ฟกด้วย
หวัดดีหวัดดี เต้นเลย เต้นเลย หวัดดีครับหวัดดีครับ
เอ้าก็เห็นถามว่า
ทำอะไรวะ
คน
ทำอะไรวะ
สิบเจ็ดแล้วเท่ากันนะ
เฮ้ยเป็นตัว
เลย
ลีเลย
นะครับอ้าวเฮ้ยอ้าว
เฮ้ย
เอากูเอา
อะไรอ่ะ
เอาเอากูกลายเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ผม
พี่เอาเอาเหี้ยน้องกูเอาเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรวะมันชื่อนั่นอะไรวะไอ้เฟดดี้
เฟรดดี้
ไม่ไม่น่าใช่
โอ้
เย้กูได้จะกินใหม่
โอ้ยแม่ใหญ่ใช่ไหมแม่ใหญ่ใช่ไหมโอ้ยดูดิแม่ใหญ่แม่ใหญ่จริงด้วยแม่ใหญ่
เบอร์เกอร์
เฮ้ยแม่งไปอยู่ไหนกันหมดวะทำไมหาไม่เจอเลยเนี่ยเหงาแล้วเนี่ยเฮ้ยอ๋ออยู่นี่นี่เองเถอะเอ้ยฉันมองไม่ทั่วเองแหละ sorry แล้วกัน มันขึ้นตรงนั้นยังไงวะ
ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วไงกันได้
เฮ้ยฟูลี่นี่ไงฟูลี่ฮะ
เหมียว
เหมียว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 
A few moments later.
แต่แนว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
มันแปลกๆนะมันทำแม่งทำแม่งนะ
อะไรอ่ะ
นี่ตัวผมอ่ะนี่กอฟฟี่ตัวผมอ่ะ
ผมไม่ได้ก๊อปผมซื้อมา
นี่กอฟ
ผมซื้อมาเจ็ดสิบบาทเอง
นี่กอฟผม
ผมไม่ได้ก๊อป
พี่กอฟก็ได้
โอ้ย อะไร เขาแต่งตัว สามดี ใส่นู่นใส่นี่เยอะแยะนี่ผมใส่แค่หัวพอ
ไม่มี
ขยับแขนนะขยับแขน
ก็มาแล้ว
ไม่เดี๋ยว ผมใช้ก๊อปก๊อปคำสั่งไว้กันเผื่อเผื่อเผื่อ
เย้เย้เย้ จัดเพื่อน
งงงงเอางงอ๋ออ๋ออยู่นี่
เอาพี่เอกพี่ เอาพี่เอก เจ้าผมตัวตลกอ่ะพี่เอก พี่เอก
ไม่ใช่พี่เอกเหรอ
พี่ไม่ไม่ไม่พี่พี่พี่โอ้โหผมผมเป็นตัวอะไรไม่รู้เนี่ยอยู่ดีผมว้าไปเลย
เฮ้ยเจ๋งแจ๋วครับเจ๋งแจ๋วเลย
เฮ้ยพี่เอกปลอม
ผมก็เป็นตัวนี้เลยอะไรเนี่ย
เหมือนไส้
ใช่ป่ะเนี่ย
จุดเขียวอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
ของจริงครับ
เอานี่ไงเนี่ยเด็กคนนี้ก็เป็นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเนี่ยอันนี้ก็เป็นน่ะ
ติดเชื้อผมติดเชื้อ
ผมก็ติดเชื้อเหมือนกันนี่พี่ต่อไปพี่ติดเชื้อแน่
คุณโดนไป
ต่อไปพี่ติดเชื้อแน่
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ อุ้ย
เดี๋ยวพี่ติดเชื้อนี่ไงติดเชื้อจริงด้วย
พี่ทำได้ไง
ไอ้เหี้ย เฮ้ยไปเนี่ย
ของจริงครับ
อะไรอ่ะ
ติดเชื้อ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 แพ้เชื้อพี่
ครับเชื้อแพร่ระบาดครับผม
ไปแพ้เชื้อแพ้เชื้อ
ไอ้เชื้อ
ครับจริงครับ
ใจเย็นนะพี่ชาย
เจ๋ย เสียงเหมือนพี่เอกอีก
แพ้เชื้อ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เนี่ยพี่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 ผมได้แล้วเนี่ยเนี่ยตัวเยียเยียเยียเนี่ยพี่ผมได้ผมได้เหยื่อแล้ว
ครับจับเลย
โอ้ยสี่คนแล้วเฮ้ยสี่คน
ทำไงอะทำไงอะ
โอ้ย อักษวิน อักษวินเกย์ อย่านะ ผมยอมแล้วครับอย่าทำร้ายผมเลย นายนายหันหลังไปโดนดิ
จะปีเตอร์เจเจที่เนี่ย
เฮ้ย เอาตัวเอาตัวเขามาทำไม่ดีไม่ร้าย
มึงป้าจีมาเมื่อกี้
ฮะ อะไร ทำอะไร เฮ้ยมองนะ บุญไปฆ่าเขาเลยโอ้ยทำไมเขาไม่มีไมค์กันนะ
ไม่ได้บูลลี่
อุ้ยน่ารักเชียร์ <laughs> ทำไมขามันอยู่ตรงแขนนะแล้วทำไมมืออยู่ตรงคอแล้วอันไหนแขนอันไหนคออันไหนมือ
ผมว่าผมไม่ครบสามสามสองแล้วนะ
เหลือยี่สิบ
ไม่ครบ อืมประมาณยี่สิบ หน้าหายไปแล้ว
เออ จำได้อยู่ แต่ไม่พูด <laughs> เดี๋ยวออกจาก
อุ้ยยูสวยจังเลย
นี่จำได้เหรอจำ
ขอโทษครับพี่
แค่แค่ได้ยินเสียง
มันไส้ว่ะ เฮ้ยร้องอะไรเสียงดังจุดพักใจเขาเข้ามามาพักกันไม่ใช่มาโวยวาย
เดี๋ยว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 ใครอ่ะรู้นะว่าเป็นใคร
เออ Mommy is very beautiful ใช่แม่ผมน่ารักใช่ไหมล่ะ แน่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  อะไรวะ โอ้ยโอ้ยเชื่อเป็นต้องระระเบิดขนาดนี้
อะไรเนี่ย
แกล้งไหม พี่โล
อะไรอ่ะพี่
เขาเอาอะไรยิงพี่ก็ไม่รู้
น่าจะไอ้อันนั้นอ่ะ
ไอ้อยู่ๆพี่ก็ตายเลย โคตรปั่นอ่ะ
หายตัวด้วยนะ
ขี้โกงไอ้เหี้ย ขี้โกง
เ
<laughs>
เอ๊ะ
ให้เดา
อยู่ในป่า
หลังกล้องพี่
ใช่ไหม
อยู่ข้างหลังอะตรงโดเน่อะ
อยู่ใต้ดิน
โมโมเปล่า
โดนแกล้งอ่ะ
ให้เดาให้เดาอยู่ไหนให้เดา
ว่ามันนั่งนี่ด้วยพี่หาไม่เจอ
ว้าย
เนี่ยแถวเนี้ย
มัวเปล่า
ไหนวะ
ผมยอมแล้ว
ตรงไหน
บนอากาศบนหลังคาบนพื้น
ใครจะไปรู้อาจจะสิงอยู่ก็ได้
เอ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเยอะหลายเหตุการณ์จัด
โดนสิงอยู่หรือเปล่าหรือเปล่านะ
อะไรวะเนี่ย
อยู่ตรงไหนนะ
เขาอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยออกมาดิ
ไม่พูดกัน ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
หลอกกันไปยิน
ไม่บอก
เสียงโคตรไกลหลอน
<laughs> อยู่ตรงไหนนะ <laughs> เฮ้ยขึ้นหลังคาแล้ว
เฮ้ย จานอยู่ไหนวะ เขาอยู่ไหน
ให้เดาให้เดา
อยู่เนี้ย ใช่ไหมวะ ไม่รู้อ่ะ
มัวเลย
อยู่เนี่ยโอ้โห
ใช่ไหม
ขึ้นไม่ได้
ตรงไหน
โอ้
อยู่หลัง อยู่หลังต้นไม้ อยู่
ย
เฮ้ยหลังต้นไม้
หลังต้นไม้พี่ผมเห็นอยู่หลังต้นไม้
ไอ้เจ๊เปล่าเจ๊เปล่า
หลังต้นไม้
ต้นไม้ต้นไม้
ไหนไหนไหน ต้นไม้ไหน
หลังต้นไม้
มัวเลยมัวเลยเฮ้ย fake news เพื่อนดูดิ
พี่เขาหนีไปแล้ว
หลอกเพื่อนหลอกเพื่อน
โอ้ เขียนหา
หลอกเพื่อนนิสัยไม่ดี
ทำไมเขาหายตัวได้อะพี่
นั่นอ่ะ ปิดไมค์อ่ะเดินอยู่แถวนั้นอ่ะ
มัวเลย
<laughs>
I always come back.
ลีเลย